โอเคค่ะ เชิญพบหมอแคนเลยค่ะ คุณพี่ดำรง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มวลมหาประชาชนครับก่อนอื่นผมขอคารวะ จิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้อดทนของท่านทุกคนครับขอคารวะ ครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับผมชื่อดำรงฮะ จากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับที่นี่ก็มีอีสานมีหมอแคนอีสานมาครับ ขอฟังเสียงพี่น้องชาวอีสานขอฟังเสียงเนกวีดนะครับ โอ้อย่างนี้ มีกำลังใจเป่าแคนครับแบบเนี้ย <laughs> โอเคครับผม อยู่สว่างแดนดินก็จริงครับแต่มาอยู่กรุงเทพเป็น50 ปีแล้วนะฮะแต่ว่ายังรักในเสียงแคนและอยากจะฟังอยากจะเป่าแคนนะครับ และทีนี้ก็ตอนนี้ก็ ผมจบกฎหมายจากธรรมศาสตร์จบเนติบัณฑิตไทยครับ ปัจจุบันเป็นทนายความ นะฮะ แต่ก็ยังคิดถึงอีสานเสมอไปมาบ่อยๆครับ ลายแรกที่ผมจะเป่าให้ฟังเป็น อีสานเรียกว่าสาวหยิกแม่ครับ สาวน้อยหยิกแม่ครับเพลงนะครับ ครับวันนั้นเป็น ลายเขาเรียกแคนนี่เขาเรียกว่าลายเขาไม่เรียกว่าเพลงนะครับเป็นลายสาวยิกแม่ที่จบไปนะครับ ต่อไปจะเป่าลายลำเต้ยให้ฟังนะครับแต่จะใช้แคนขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับอันนี้ขนาดกลางครับ แคนอันเล็กนี่สำหรับเป่าใส่ หมอลำผู้ชายแคนอันใหญ่นี่เป่าใส่หมอลำผู้หญิงอันใหญ่จะเป่านะครับ พอหรือยังครับ พอหรือยังครับ ผม ถ้าพอแล้วผมจะขอเติมอีกสักนิดน้อยเกี่ยวกับผมจะพูดเกี่ยวกับ ในฐานะเป็นนักกฎหมายนะครับ เป็นทนายความเป็นนักกฎหมายแล้วก็ได้อ่านคำพิพากษาของศาลฎีกามาเยอะแยะเลยครับ มีคำพิพากษาฎีกาอันหนึ่งที่ผมเห็นว่า มีความสำคัญมากเลยสำหรับการชุมนุมในขณะนี้นะฮะ เป็นคำ วินิจฉัยของศาลฎีกาเกี่ยวกับ การปฏิวัตินะฮะ เกี่ยวกับการปฏิวัตินะฮะ คือปกติในการปฏิวัติเนี่ยเราจะเห็นแต่ทหารนะฮะทหารก็ปฏิวัติใช่ไหมครับเมื่อปฏิวัติ ทหารปฏิวัตินี่เขาจะเอารถถังออกมา เอาอาวุธออกมาไม่มีใครต่อกรกับเขายอมแพ้จบแค่นั้นก็ปฏิวัติเลยส่วนมากจะเรียกว่ารัฐประหารมากกว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะประกาศคณะปฏิวัติออกมา เราจะเห็นมากมายเหลือเกินครับตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วก็ ถนอมประภาสสมัยนู้นแล้วมีอีกเยอะแยะทั้งหมดที่ประมาณ16ครั้งนะฮะ แล้วก็เป็นการเรียกว่าเป็นการปฏิวัติแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่า จุดที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นคำวินิจฉัยของศาลฎีกา ที่ 45 ปี 2496 เมื่อ 60 ปีที่แล้วนะฮะ วินิจฉัยออกมาว่า ประกาศของคณะปฏิวัติเนี่ยเป็นกฎหมายครับ แต่สำคัญที่สุดคือว่า จะต้อง ได้อำนาจรัฐซะก่อน รัฐาธิปัตย์หรือความเป็นใหญ่ในรัฐเนี่ยจะต้องได้ตัวนี้ก่อนนะฮะเมื่อได้ตัวนี้ก่อนแล้วเนี่ย เมื่อประกาศออกมา เป็นประกาศคณะปฏิวัติแล้วจะเป็นกฎหมาย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราเคยรู้กันมานะครับก็คือเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศแต่ประกาศคณะปฏิวัติเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญครับ เพราะว่านักปฏิวัติทั้งหลายเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องมือมาตลอด มิฉะนั้นแล้วเขาจะไม่สามารถที่จะฉีกรัฐธรรมนูญได้ เขาไม่สามารถที่ยกเลิกกฎหมายรัฐธรรมนูญได้ นะฮะ ดังนั้น ท่านสุเทพนะฮะกำนันสุเทพเนี่ย มีนโยบายว่า สันติอหิงสาปราศจากอาวุธเราไม่มีอาวุธนะครับ เราไปพูดอะไรเขาก็ไม่ให้ความสนใจรัฐบาลเขาก็แดะไปเรื่อยๆอย่างที่กำนันสุเทพว่านะฮะเขาด้านไปเรื่อยๆแล้วเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่บัดนี้นะครับ ผมมีความมั่นใจนะครับผมว่าท่านกำนันสุเทพก็มั่นใจเหมือนกันว่า พลังมหาประชาชนนี่แหละครับ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คืออาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ารถถังครับ พวกเราคงจะเคยได้ยินครับ สมัยประธานาธิบดีมาโกสของฟิลิปปินส์นะฮะ ตอนนั้นก็อยู่ในอำนาจมาก็นานเนเหลือเกินครับในสุดประชาชนก็ขับไล่ พอขับไล่ไปขับไล่ไปเขาก็ มาโกสก็ให้ทหารคนสนิทคือลามอสนายพลลามอสเนี่ย เอารถถังมาสู้กับประชาชนครับ เมื่อหันรถถังเข้ามา ประชาชนมือเปล่าเขาใช้ยังไงครับ เขานั่งนอนขวางรถถังครับ เป็นกฎหมายจะยกเลิกแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายรัฐธรรมนูญจะยกเลิกกฎหมายเลือกตั้งจะแต่งตั้งใครจะปลดผบ.ทบ.อะไรมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นกฎหมายสูงสุด ผมจึงมีความมั่นใจครับว่า พลังมหาประชาชนเนี่ย ยิ่งใหญ่ที่สุดณ บัดนี้ พลังมหาประชาชนได้จุดติดเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศ พวกท่านที่มาในนี้ก็เป็นพลังอันสำคัญอันหนึ่ง ที่จะกอบกู้ที่จะขับไล่ระบอบทักษิณออกไปให้ได้โดยวิธีไพ่ใบสุดท้ายคือปฏิวัติโดยประชาชน ประชาชนจะต้องชนะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน